เอาเลยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ NTN React วันนี้เราจะมาดู Skibidi Toilet อี พี ที่ หกสิบเจ็ด part สามกันนะครับผม
ห้า part สามมาแล้วเหรอวะ
มาแล้วเว้ยเตย แต่เป็นแบบ fan-made นะ
ที่ตอนนั้นไอหัวกล้องมันเอาใบเลื่อยปาดคอตัวเองอะนะ
เออ มันต่อจากตอนนั้นเลย งั้นไปดูเลยดีกว่าป่ะ เนี่ยไอเตย เห็นป่ะ
เออนี่ไงเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่เอาใบเลื่อยปาดคอตัวเองอะ
เออแล้วมึงดูมันจะเป็นไงต่อ
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ย G-Man กระเด็นเว้ย
ด็อกเตอร์อะ
เฮ้ย
ด็อกเตอร์มึน
ด็อกเตอร์โดนยิง
มึนเลยดิอะไรวะ
ไททันทีวีแมนมา
อ๋อเออจะมาบังคับให้ปาดคอตัวเองได้ไงวะ
นี่มึงดู
โอ้ยเกือบดีนะ
อ๋อแล้วไม่ตาย
เออยังไม่เข้ายังไม่เข้า
อ๋อที่ fan-made ทำขึ้นมาคือยังไม่ตายเว้ยเตย แต่มีคนก็ทำขึ้นมาหลาย
อืม
อี พี อยู่นะ
ก็จับต่อเลยเออก็ปัดไอ้ด็อกเตอร์ต่อเลย
คือหลายรูปแบบอะ เออ โอ้โห มันอัปเกรดจะเป็นอย่างนี้เหรอวะ
มันกะจะฆ่าให้ตายเลยอ่ะ
นี่ แล้วมึงดู fan-made ตัวที่สอง ขาดไหมอันนี้ อันนี้เกือบขาดไอ้เตย
ใช่เหรอโหยแล้วดูไอ้จีแมนอยู่หน้าหมันไส้อ่ะเอ้ยหลบได้ว่ะนี
เฮ้ย แต่มานะ อ๋อ ไททั่นทีวีก็มาเหมือนกัน แต่เป็นในรูปอีกแบบหนึ่งไง
ก็ใช่ไง
คือ fan-made เป็นแบบที่คนเขาทำขึ้นมาไง
อืม
เออ แล้วแต่จินตนาการเลยไง
คล้ายกันนะคล้ายกันนะ
อุ้ยเอาแต่แขนขาด
อุ้ย เอ้าปกป้องเพื่อนมึงทำเพื่อนก
โอ้โห
ู นี่เออยิงมันให้พังไปเลย
ไททันทีวีโกรธแล้วว่ะ โอ้โห ตายเลย
ดีแล้วไอ้ด็อกเตอร์อะ
อัปเกรดมาแข็งแกร่งกว่าเดิม
เฮ้ยนี่ไง
นี่มึงดู มีอีก
นี
อ๋อ ต่อนนี้ก็จะเป็นด็อกเตอร์โดนยิง
อ๋อมีตอนจบหลายแบบอะนะ
เอ อ แบบการคาดคะเนไงสิ่งที่จะเป็นไปได้อ่ะ
อ๋อ
ต่อจาก อี พี สองไงเตย
อืมคาดการณ์ดูดีดูดิ
เฮ้ย มันบอกให้วิ่งวิ่ง
รันว่ะอ้าว
เอ้า เดี๋ยว
มันบอกให้ใครวิ่ง
ก็น่าดิวะ
ไอ้ด็อกเตอร์มาสู้เหรอสู้เหรอนี่สู้เหรอ
นี่ โอ้ย
อุ้ยโอ
นี่เจอจอสีแดงเหมือนเดิม
้ นี่โอ้โห
อุ้ย ด็อกเตอร์โดนแทงตา
น่าจะพังนะ
ก็อาจจะมีสิทธิ์เป็นไปได้ไง ในจักรวาลหลักอ่ะ
เออ ก็ใช่ไงมันจะตายง่ายขนาดนั้นเหรอ
นี่มึงดูอันนี้ อ้าวกดลงนะ
นี่อะไรวะเนี่ย พี่โดนช็อตว่ะ
นี่มึงดูกดลง หรือว่าไททันทีวีแมนอาจจะอัปเกรดมาเป็นอีกแบบหนึ่งหรือเปล่า
อืม
เออ
อุ้ยอะไรอ่ะ
นี่ไง
อืม
อันนี้ก็คืออีกแบบหนึ่งของไททันทีวีแมนไง ที่อาจจะอัปเกรดออกมาเป็นอย่างนี้หรือเปล่าเห็นไหม มีแสงสีม่วง แล้วก็มีอุปกรณ์ครบครันนี่มึงดูโอ้โห
เออ ก็ดีดีเอออย่างเงี้ยเราจะได้ชนะ
สาดจอแดงไปทั่วเลยอ่ะ
ไอ้พวกหัวส้วมมันจะได้สู้เราไม่ได้
นี่มึงดู
นี่ไงจัดการมันเลยเออ
หัวส้วมมาก็โดนดิ คือกลับมาแบบแข็งแกร่งกว่าเดิม
ก็ดีแล้วกลับมาล้างแค้นพวกมันไง
โอ้โห
นี่
อะไรอ่ะก็กดปกตินะ
ก็ใช่ไง
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะเสียงอะไรอ่ะ อุ้ย
อุ้ยระเบิด
เฮ้ยหาที่หลบก่อนหาที่หลบก่อน
อ้าวนั่งชิวอีก
อืม ไม่กลัวเลยอะไรอ่ะดูอะไรดูรูปสาวเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยมันบอกว่าไอ้ตัวนั้นตัวอะไรไม่รู้ตัวอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ สิมองมันไว้เว้ยดูมันไว้เว้ย
เฮ้ยจับตาดูมันไว้ว่ะ
คืออะไรวะ อุ้ย
เฮ้ย
อะไรวะนั่นอ่ะ
จะเข้าไปยิงแล้วว่ะ
ตัวอะไรวะ
เฮ้ย หัวส้วมซามูไร
อุ้ย โอ้โห
อุ้ย เฮ้ยอย่าบอกนะว่าถ้าทีวีแมนไททันกลับมา มันก็อาจจะมีหัวส้วมซามูไรก็ได้นะ
เออว่ะโหล้ำกว่าเดิมไหวเนาะมึงดูดิ
เออ เพราะว่าไอ้พวกหัวกล้องมันมีตัววาร์ปอยู่แล้วไง
ยิงไม่ทันเลยอ่ะเกิน โหซามูไรสำนักไหนวะเนี่ย
โอ้ ยวาร์ปมีดออกมาได้ด้วย
สุดจัดดูดิ
เฮ้ยโกงอยู่นะ
นี่อะไรเนี่ย
อันนี้ไง ก็ต่อดูดิมันจะปาดคอไหม เหลือมีคนมาช่วยหรือเปล่า
อืม
อันนี้ก็เป็น fan make อันนึง
อ่าตาย
อ๋อแต่แบบฉบับนี้คือตาย คือตายไปเลยไง
อืม ไอ้สองคนนี้จัดการอย่างเดียว
ดูนี่มันจะทำไงต่อ
นี่
อุ้ย
นี
ไททันสปี่เกอร์ ยิงใส่
ลำโพงมาลำโพงมา โอ
โอ้ก็เจอจีแมน้จัดการ
ย ต้องโหดกว่านี้ด
ผิลสุดท้ายคือไททันทีวีแมนก็คือต้องต้องมาทุกตอน ทุก fan-made คือยังไงคือรับประกันว่ามาแน่
อืม มาแน่ๆดูทรง
ว่ายังไงก็ต้องมาเว้ย
จัดการมันเลย
นี่มึงดูโอ้โหมาแล้วแบบมีโล่
โล นี
เหมือนไททัน่คาเมล่า
สุดจัด
อ้าวด็อกเตอร์โผล่ข้างหลังเหรอ
ไอ้ด็อกเตอร์ มึงโผล่หลังเหรอมึงรอบกัดเหรอ
เฮ้ยระวังหลัง
โอ้ยหน้าหลังโดนลุมหมดนี่แน
อุ้ยแต่กลับ่มาแบบแข็งแกร่งกว่าเดิมนะเพราะว่าไม่ตายง่ายด้วย
ก็ดีแล้ว ก็ชอบเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ นี่มึงดูพุ่งเข้าไป
จัดการ ไอจีแมนแม่งก็ตายยากตายเย็นไม่ตายสักทีว่ะ
ก็น่าดิวะ
โอ้ยโคตรมันเลย
เฮ้ย โอ้โหยิงจ่อๆอย่างนี้ยังไม่ตายอ่ะ
กระทุ้งมันเลย
สมการรอคอยเตยที่กลับมากูว่า
เออ
แม่งแข็งแกร่งเกิน
ตายไหมไอ้ด็อกเตอร์มึงยังไม่ตายอีกเหรอ
ดูดิว่าไททันทีวีมันจะเป็นคนที่จัดการด็อกเตอร์เปล่า อุ้ยหัก
นี่
อุ้ยและแทงเลยอ่ะ
โอ้ ไอจีแมนยังไม่ตายเลยจะเชื่อ
อุ้ยจีแมนก็ขยันยิงเหลือเกิน นี่เปิดโล่และยิงสวน
ไททันมันจะไม่ไหวอะด
โอ้โห อย่าบอกนะแบบ
ิ
โอ้โหถ้าที
เนี่ยหัว
ทีวีแมนจะไหวเหรอวะ
ก็ใช่ไง นี่
เอาสปีกเกอร์ช่วยแทงหน่อย
ด็อกเตอร์มึง
โห แต่ถ้าไททันคาเมล่าตายนี่ก็เสียใจอยู่นะโอ้โหแล้วมาอย่างดิบ
ตาย ก็ใช่ไง เออ ต่อเลยจีแมน
เฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
อันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งของ fan-made
อื
เออ
มปาดเลย
คือง่ายๆว่าถ้าไททันคาเมล่าเนี่ยไม่เสียท่ามันจะเป็นยังไงไง
อืม
เออ
มันนะรอบเนี้ย มีแม่งเรียกพวกมาแม่งเรียกพวกมา
อืมไอตัวนี้มา มาชนว่ะ
ชนเหรอ
วิก็สุดอยู่
ไม่ตาย
โอ้ไททันทีวีแมนก็โผล่มาเลยถ้าไม่เสียท่านะ
วาร์ปมาเลย วาร์ปมาเลย
เออ
รีบมาอย่างไวมีปัญหาเหรอมึงมีปัญหาเหรอไอ้ด็อกเตอร์นี่ไอ้ด็อกเตอร์แก่แล้วไม่เจียมเหรอแก่แล้วไม่เจียม
มึงจะไปไหน อืม โอ้โห แต่ถ้ามันเป็นอย่างนี้ก็ดีดิเนาะ
ก็น่าดีวะ
เออ
แบบมาช่วยทำ
ไททันคาเมล่ามัน โดนปาดแล้วไง
เจียมเลยไอ้ด็อกเตอร์สม
โหมาอย่างนี้
แก่แล้วต้องเจียมดิมาแล้วเยี่ยม
โหมึงดูดิ มาแบบโคตรโหดมาแล้วไงเพื่อน สุดยอด นี่อันนี้อีกแบบหนึ่ง
โอ้ ช้ำว่ะวนไปวนมาอย่างเงี้ยตาย
อันนี้ก็คือตายนะแบบนี้คือตายแล้วก็โผล่มาเลยแล้วก็ซัด่
นี
อืมแบบนี้ โอ้โหย
กระทุ้งเออ นี่กระทุ้งให้มันตายไอ้จีแมนเหรอ
แต่ไททันคาเมล่ากูว่าคงยังไม่ตายเปล่าหรือกลับไปอัปเกรดเหมือนพวกทีวีแมน
ไอ้
ไททันทีวีอ่ะอาจจะมากลับมาแบบยิ่งใหญ่เปล่า
ก็คงต้องไปอย่างนั้นแต่สภาพดูดิโดนปาดขนาดนั้นนะ
เออเฮ้ยอันนี้มันโดนลุมสองหนึ่งนะใช่ไหม
ก็จัดมันเลยสองหนึ่งอ่ะ
อุ้ยเล่นในตัวใหญ่ก่อนเลย่ว่ะเล่นบอสก่อนเลย
นี เล่นในด็อกเตอร์ไอตัวสั่งการก่อนเลยนี่
อืม หุยโดนแทง
ตายแล้วนี่ไม่เจ็บ
กูก็แทงมึงกลับ
แทงมาแทงกลับเออ
กูก็โอ้โหย
เอาอาวุธมันอะแทงตัวมันเองต่อเลยเพื่อนอ่ะ
โอ้
ข้างแม่
หัวขาดแล้วว่ะ
โอ้ยงานนี้
โหดูหน้า
อะไรวะเนี่ย
มึงคิดว่าพลังของไททันทีวีเนี่ยจะมีขนาดไหน
มันก็ต้องมีเยอะกว่านี้หน่อยดี
ที่มันกลับมาแบบยิ่งใหญ่อ่ะ
เอออัปเกรดโหดๆกว่านี้ดีแบบ
โอ้โหถ้าไกลขนาดนี้แสดงมึงดูดิ หัวส้วมทั้งหมดอ่ะอยู่ในระยะโคตรไกลอ่ะ
ก็ดีไง
พอสาดลำแสงคือตายหมด
จะได้มาช่วยเพื่อนไงแบบเพื่อนก็ไม่ไหวแล้วอ่ะ
อ่ะมึงดูตัวนี้โดนแทง
เออ
กูว่าถ้า part สามในจักรวาลหลักอ่ะคือยังไงก็ต้องกลับมาแบบยิ่งใหญ่ด้วย
ก็ดีแล้วยิ่งโหดๆอะยิ่งดีเลยแหละ
นี่ยิ้ม
สุดจัด
เอาเลยครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ Skibidi Toilet อี พี ที่หกสิบเจ็ด part สาม fan-made เป็นยังไงเตย
โหโคตรสนุกเลยว่ะไอ้น็อต
คือยังไงไททันทีวีก็มา
กูว่าไม่น่าตายนะไททันหัวกล้องอ่ะ
เออสำหรับใครนะครับผมที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราสองคนด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนบ๊ายบาย